ยังไงบ้างคะ ชอบที่ไหนที่สุด?
เออ ถ้
ถ้ำ ชอบถ้ำ
ชอบอุทยาน
อุทยาน
อุทยาน เนาะ
ที่ชอบมากอ่ะสอง
เนาะ สอง อันเนาะ สุดยอด
ก็โอเคนะมันเป็นความต่างของแต่ละสถานที่
แล้วแล้วเอาวิส เอาวิสก็ดีอะนะ
อืม
มันมันมันก็เป็นคนละ
ประวัติศาสตร์
อือฮ
อย่าง มันึก็เป็นคนละอย่างกัน
ค่ะ เนาะ
มันก็เป็นความประทับใจว่าเราได้
มันได้ครบทุกอย่าง
อย่างเช่น เหมืองเกลือก็ได้เห็นแล้วว่าเหมืองเกลือของโบราณเขาเป็นยังไง
อืม ของโปแลนด์
อ่า ของ
ธรรมชาติน่ะ
ค่ะ
โปแลนด์
ค่ะ
แล้วพอมาเสร็จแล้วเราก็มาเจอถ้ำซึ่งมีหินงอกหินย้อยที่เป็นของโบราณนับพันปี
อืมค่ะ
ก็เป็นความตระการตาอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะอืม
ทำให้เราอยากกลับไปเที่ยวเมืองไทยของเรา ซึ่งมีอยู่ถ้ำหนึ่งเป็นหนึ่งในสามของโลกเช่นเดียวกันแต่อาจจะเล็กกว่านี้ชื่อถ้ำโกเมนอยู่แม่ฮ่องสอน
อืม อ๋อค่ะ
ขออนุญาต อะไรนะ
โพรโมตต่อ
โปรโมทของของเราบ้างนะคะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
อ่าแล้วก็พอมาถึงอุทยานแห่งชาติ
อือฮึ
มันเป็นอะไรที่มันเป็นธรรมชาติมาก
Plitvice
ซึ่งเราก็อยากให้ประเทศเรารักษาอย่างนั้นมั่ง
หลายๆมากนะ
จะมีอยู่ที่ที่หนึ่งที่ขณะเนี้ยเขากำลังรณรงค์อยู่คือที่กระบี่
หลายๆ
อืม
ที่กระบี่สวยมาก
อืม เป็นป่าอย่างงี้เหมือนกัน แล้วเป็นเล็ก
ไอ้เป็นเป็นเป็นมันจะ
ๆอย่างงี้เหมือนกัน น้ำตก
แต่ไม่ใหญ่เท่านี้อืม
ไม่ใหญ่โตเท่านี้แต่มันจะพยายามรักษาธรรมชาติให้
อืม
เดี๋ยวกลับทิ้ง
มากกว่านี้
อืมดี
แล้วแต่แต่ไม่หลากหลาย
อ่าเดี๋ยว
ฤดูเหมือน เหมือนทางที่นี่อะนะ
อือฮึค่ะใช่ใบไม้จะไม่เปลี่ยน
ไม่ต้องเดี๋ยวถ่าย
เออไม่มีใบไม้เปลี่ยนสี
สี จ้ะ อือฮึ จ้ะ
ไอ้นี้ย้อนแสงตัวเองต้องถ่ายมาจากทางนี้
และอีกแห่งก็คือไอ้อะไรอะค่ายกักกัน
นี่ไง
อืม
ก็ดี
อือฮึ
มันแสดงให้เห็นถึงประวัติศาสตร์อะเนาะ
สงสาร
ค่ะ
ถึงความโหดร้ายของมนุษย์อะเนาะ
อือฮึ มันหลากหลายเนาะ เพราะว่าเราไป สี่ ประเทศทั้งหมด
ใช่
โปแลนด์ ส ออสเตรีย สโลวีเนีย โครเอเทีย แต่ละวันก็แบบมี adventure ไง ไม่ได้เดินดูอย่างเดียวอะเนาะ ค่ะ มีนั่งรถไฟ นั่ง เรือ <laughs>
<laughs> แต่นี่ก็เป็นน้ำ
อันนี้ก็เป็นอันหนึ่ง
เอาแว่นส่งไปทางนี้มาถ่ายเลย
จ้ะ